สวัสดีค่ะ โอ้ละ โอ้ย บ่เห็นแล้ว สวัสดีแม่แม่ FC พบกับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ สวัสดียามเช้านะคะแม่แม่ วันนี้มาดูสองพี่น้องนะคะ อีกคนเล่นดูทำ อีกคนก็เดินวนไปวนมานะคะแม่แม่ พี่เลิศบอกว่าทำโชว์น้องนะคะ ทำโชว์น้ำมนต์ก่อน เน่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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งเน่ เบิ่งพี่เฮ็ดแบบนี้ น้ำมนต์มาเฮ็ดตามพี่ พี่เลิศว่านะคะ พี่เลิศบอกเลยว่ามาทำตามพี่ โตขึ้นทำเหมือนพี่เลย ดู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  แน่ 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 โอ้ย เลิศรักบ่ธรรมดา ไอ้นางนั้นก็เดิน จักเดินหยังแท้ดอก <laughs> พี่เลิศ นะฮะ เนี่ย มาดูนะ พี่เลิศครับ ใส่หิวน้ำบ่ กินน้ำโชว์แม่ๆ เลย เบิ่งเฮ็ด <laughs> มันหนาวครับพี่อ้น ผมอยากเล่นมากกว่าครับ พี่เลิศบอกว่าน้ำมนต์ดู ดูพี่ทำดู เนี่ย ดูเป็นตัวอย่างอนาคต <laughs> ดูครับ ดูครับ ดูเลยครับ แน่ <laughs> พี่เลิศครับ เบิ่งพี่เลิศนะ น้ำมนต์เดินเนี่ยนะก็หนาแท้ อะไร อะไรเธอสวัสดีอะไร สวัสดีค่ะก่อน อ้าว หิวอะไรลูก หิวอะไร โอ้โห หิวนะคะแม่แม่ อีกคนหิว อีกคนก็คลึกนะคะ คลึกคลึกค่ะ พี่เลิศครับ อุ้ยยา <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ย ทำไมร้องทำไมน้ำมนต์ น้ำมนต์ก็หิวบ่ น้ำมนต์ก็หิวน้ำเหมือนกันบ่ เหมือนแบบ เห็นพี่ทำอะไรก็อยากทำตามเขานะคะ เห็นพี่อ้นป้อนอะไรน้ำมนต์ก็ต้องได้กินด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ จะกินตลอดเลยนะคะนี่ค่ะแม่ๆ มองเห็นเขากินบ่ได้เด้นี่ ห้นนี่ห้นห้นห้นบ่ได้พี่อ้นจะมาป้อนเหมือนกัน นี่ <laughs> พี่เลิศครับ เลิศคนหล่อ น้ำมนต์คนจ๋วย น้ำมนต์คนจ๋วย จ๋วยวันนี้คุณครูจะพาเดิน เดินเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเดินเหมือนเดิมอันนี้สวัสดีค่ะสวยๆให้แม่ๆก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะน่ะเสียงพี่เลิศ <laughs> เสียงพี่เลิศ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเบิ่งพี่เลิศเพิ่นก็อยากคือกัน ว่าละ สังเกตดีๆแล้วนะคะ เด็กน้อยสองเชือกนี้ กลัวกันได้หลื่นนะคะ <laughs> นานไหมบ่ <laughs> สังเกตดูแล้วนะคะ แบบ กลัวกันได้หลื่นมากนะคะ ภาษาอีสานว่ากลัวกันได้หลื่น ภาษาไทยก็คือกลัวกันได้ดีนะคะ ทั้งสองพี่น้องเลย สังเกตดูแล้วถ้าเราป้อนเชือกไหน เชือกนั้นก็จะต้องได้กินด้วยนะคะ ทุกๆครั้งเลยนะคะแม่ๆพี่เลิศ พี่เลิศกินจะหลับแล้วพี่เลิศ ไอ้น้ำมนต์เนี่ยก็เดินเดิน เดินเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะแม่ๆน้ำมนต์น้ำมนต์เรียนยังไม่จบอนุบาลเลยนะคะ ยังพลาดพื้นฐานอยู่นะคะ ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแม่ๆค่อยๆหัด เราไม่อยาก เร่งนะคะ เราไม่อยากเร่งไปทาง ควานครูฝึกนะคะ เพราะว่ากลัวน้องเครียดนะคะ เราให้คุณครูค่อยๆฝึกให้น้องแบบ เรื่อยๆนะคะ ไม่บังคับนะคะแม่ๆเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับน่ะน่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำมนต์เบิ่งเฮ็ด น่ะเบิ่งเฮ็ดเบิ่งพี่น้ำมนต์เบิ่ง พี่เทว่าน้ำมนต์แน่ น้ำมนต์ดูฟิวพี่สิน้ำมนต์ดูพี่เลิศทำ พี่บอกว่าโอ้ยเวียนหัวกับน้ำมนต์เด้ อันผู้น้องก็ว่าจักเฮ็ดท่าอีหยัง <laughs> ดูนะพี่เลิศพี่เลิศเป็นช้างที่ขี้เล่นเหมือนกันนะคะแม่ๆไอ้น้ำมนต์เนี่ยก็เป็นช้างที่ขี้เดินมากเลย ดูทำนะคะดูทำ แน่ เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดค่ะ ดูน้ำมนต์ น้ำมนต์กับพี่เลิศ โอ้ย คุณนาย เดิน แม่บอกว่าเวียนหัวแล้วเด้อน้ำมนต์เอ้ย อันนี้คือเดินช้าลงนะคะปกติเดินเร็วกว่านี้ ปกติเนี่ยก็คือแบบ เดินกว่านี้นะคะ เบื้องน้ำมนต์พี่จะทำท่ากายภาพให้ดูน้ำมนต์ นิ่งบ้างสิลูก <laughs> ดูพี่เลิศเล่น เลิศบอกว่าโอ้ยรำคาญ อีน้อยๆนี่เด้ จะย่างยังดีแท้ดอก น้ำมนต์มาอยู่นี่แบบ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะนะคะแม่ๆสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ <laughs> โอ้สุดยอดเลยค่ะแม่ๆเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด <laughs> เดี๋ยว น้ำมนต์ พี่นึงพี่กีพี่เลิศได้กินแล้ว น้ำมนต์สวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน จ้าสวยๆให้แม่ๆก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วใครหิวอะไรไหมนี่ สวัสดีค่ะ โอเค คำใหญ่ๆเลย สาวน้อยเสียงหวานอันนั้นผู้บ่าวเสียงใหญ่ ฉายาเขามีแล้วนะคะสาวน้อยเสียงหวานกับผู้บ่าวเสียงใหญ่นะคะแม่ๆสองพี่น้องกลัวกันได้หลื่น <laughs> กินอะไรก็ต้องได้กินด้วยกันนะคะ พี่เลว่ามามามากินน้ำแน่ เหลือบอเหลือบอน้ำมนต์ ไม่แบ่งพี่ด้วยเลยน้ำมนต์นี่เด้อจำไว้เด้อพี่เลิศบอก <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ได้นำพาแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องของเรามาถึงดูความน่ารักของน้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ ว่าเขาสองเชือกนี้กินอะไรต้องได้กินด้วยกัน ต้องได้กินพร้อมกันและเหมือนกันนะคะ พี่เวลาไปเข้าโรงเรียนมีอะไรก็มาแบ่งปันน้องตลอดเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณทุกๆท่านแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์สวัสดีค่ะยังน้ำมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะ